สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แม่น้องกายจะมาหมกไข่ปลานะคะ หมกหม้อ หมกแบบอีสาน แม่น้องกายเป็นคนอีสานนะคะ มันก็มีไข่ปลายี่สก แล้วก็มีพริกโดด แล้วก็มีต้นหอม แล้วก็มีใบแมงลัก ใบแมงลักมันแช่ตู้เย็นมันเย็นจัดมันก็จะช้ำๆหน่อย แล้วก็จะมีพริกแห้งโขลกใส่กับตะไคร้นะคะ แม่น้องกายไม่มีหอมแดงก็ใส่ เดี๋ยวแม่น้องกายจะใส่กระเทียมค่ะ โขลกพริกแห้งกับตะไคร้ก่อนนะคะ
นี่ค่ะโขลกพอเหยียบๆค่ะเดี๋ยวแม่น้องกายใส่กระเทียมไม่มีหอมแดงก็ใส่กระเทียมก็มีต้นหอมอยู่นะคะเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวมาปรุงกันเลย
เทไข่ปลาลงเลยค่ะใส่ชูรส ใส่น้ำปลา ไม่ใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวเค็ม เพราะว่าไข่ปลามันไม่ได้ใส่หมกใส่น้ำเยอะ เดี๋ยวมันเค็มนี่เลยค่ะ ใส่พริกโดดเวลาหมกก็เปิดไฟอ่อนๆเบาๆเลยนะคะ เปิดไฟเบาสุดเลย แล้วก็ปิดฝาหม้อไว้ ค่อยๆให้มันสุกเองใส่ลงไปเลยค่ะ เพราะว่าไข่ปลาแป๊บเดียวมันก็สุกเดี๋ยวแม่น้องกายใส่น้ำนิดนึง
เปิดไฟเบาๆสุดเลยนะคะแล้วก็ปิดฝาหม้อไว้เดี๋ยวมันสุกเอง กินกับข้าวเหนียว ตั้งไฟเลยค่ะนี่ค่ะ
นี่ค่ะมาตั้งไฟแล้ว เปิดไฟเบาๆเลยนะคะ แล้วค่อยๆ นี่เดี๋ยวมันก็ค่อยๆสุกค่ะ ปิดฝาหม้อไว้
เปิดฝาหม้อมาคนนะคะ แล้วปิดหม้อ เห็นไหมคะเดี๋ยวก็สุก อันนี้เปิดไฟเบาสุด
สุกแล้วค่ะ เราต้องเปิดฝาหม้อมาคนบ่อยๆนะคะ ไม่งั้นมันจะติดก้นหม้อ
สุกพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะหมกไข่ปลา
นี่ค่ะหมกไข่ปลา สุกเรียบร้อย มีพริกโดดด้วย น่ากินไหมคะ หมกไข่ปลาแบบอีสาน คนอีสาน เฮ็ดกินแบบนี้แหละค่ะ เฮ็ดกินแบบบ้านๆเลย อันนี้หมกไข่ปลายี่สก ท้ายคลิปนี้แม่น้องไก่ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งติ๊งติ๊งให้แม่น้องไก่ด้วยจ้า กดไลค์กดแชร์ให้แม่น้องไก่นำแน่ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ หมกไข่ปลา มาค่ะ มากินข้าวกับแม่น้องไก่